อ่าสวัสดี
เนี่ยฝันดีฝันแม่นพ่อบ่
เออแม่น
<laughs> อ่ามามาคุณน่ะโอ
<laughs> เออ้
ยอ่า เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยพุ่น
เออ
ค่ะ
ถึงฤดูอันฝนตกส่งกรีดกัดเนาะแม่เนาะ
แม่ยาม
อืมแม่นล่ะโอ้
วัยรุ่นกรีดกัด
ฝน
ก็สิได้ดำเฮ็ดนาแล้วสนอกเมื่อยเด้ว่าสนอก
เออ ฝนตกมากก็ขึ้นยากเฮ็ดนาติ
อืมเป็นไงเฮ็ดนา
ฝนตกครับพี่น้องเอฟ ซี
อืม
กายนี่ก็ดำดำบ่ปีกายนี่ก็ดำ
โอ
อื้ม
เอา
เอ้ยสิว่าถือลอตเตอรี่ติว่าหั่นแม่
ตามแนวทางแม่ยามนะคะ
ถูกน่ะถูกลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
แม่ได้ลอตเตอรี่เก้าสี่เจ็ด
เออ
มันเป็นเลขท้ายสามตัวบ่แม่
เออตาสาม
โอ
ป๊าดโอ้บุญหลายคักเนาะ
้ ถืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> ว่าสิ
แต่แต่แต่ว่าตัวตัวท้ายเป็นตัวใดก่อนคือ โอ้สามตัวท้าย
หัวมันก็
เก้าสี่เจ็ดเนอะ
เออสามตัวท้ายเก้าสี่เกตมันได้สองสี่เกต
โอ้จุด
แล้วซื้อสามใบนะสี่เกตท้ายมันน่ะ
โอ้ แม่เน้นตัวท้าย
อันเราไปถือมือมันเราไปซื้อกัน
แม่เน้นตัวท้ายแต่ว่า
ใบหนึ่ง
โอ
บังเอิญไปถือ้
อืม
ป๊าด
ถือสามตัว
ได้สามตัวท้าย
แต่ว่า <laughs> ผู้ใดก็ว่าบ่ถือกันนึงก็ไปถือกันนึงอยู่แล้วก็
<laughs>
โอ้
เออ
เอาพี่น้อง
มันถือเฮ็ดจังได
เอามื้อนี้เฮามาติดตาม
เออ
แนวทางแม่ยาม
อืม
ค่ะ
งวดวันที่สิบหก
งวดของหันมันก็บ่นั่น
เมษายนเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยได้แม่งวดนี่
อ๋องวดนี้งวดนี้ก็เป็นไรแล้ววะโอ้เลขธูปปู่หันมันมันจังซี่
ฮะเป็นไง
แปดเทิงๆแปด
อ่ะ
หก แปด
โอ้
บาดนี้ไปเบิ่ง ไปอีกดิ เที่ยวไปน่ะก็ยังไม่จำว่า
ฮะ อ่ะ
เออ <laughs>
ไปเมื่อวานเมื่อก่อนวะไปเบิ่งอีกมัน เลขมันเปลี่ยนมัน
บ่บ่แม่จุดมื้อใดนี่
เอา
จุดตะกอน
เอาเลขเปลี่ยนจังไดถู
วันวัน
มันพูดก่อนพูด
มันเป็นถูกคนละอันบ่
บ่เดียวนะ
เออบ่แม่นมีคนไปจุดอีกบ่
บ่อันเดียว
เอา เขาว่าเลย
มันยังมันยังฝั่งแอปเปิลนั่นล่ะจุด มันหดเป็นแปด
ค่ะ
หกหกปะเนี่ย
ฮึ
มันงวดก้อนกับแปดหกหกมันแปดหกหกงวดก้อนตัวหนึ่ง อันหนึ่งสองสี่เจ็ดแต่จุดพละอันก็ย่ายนี่
อ่า
เพราะว่าเอ้า เลขตรงไหนมันก็เปลี่ยนว่าซั่น
อืม
แปดหกหก
อืม
ตอนแรกแม่เห็นเป็นตัวใดก็
แปดหกแปดซื้อไว้แล้วปุ่นได้เดียดถ้ากันซื้อแล้วตะมือ
ลงทุนไปเรียบร้อยแล้ว
เออบาทนี้บาทนี้มันมาเปลี่ยนเป็นแปดหกหกจังวะ
แปดหกแปด
เออ
อ่า
ก็แปดหกโอ้มันใกล้เคียงกัน
เออเลขปู เออเลขปูอัน
โอ
อืม้
เลขธูปปู่พี่น้องเป็นจุด
เออเลขธูปปูอันนี้
อืม
หันบ่เข้ามันเข้าใบลอตเตอรี่ใบอัน
ครับถือลอตเตอรี่ซะ
เออ เอาสามตัวท้าย
อืม
สลากกินแบ่งพี่น้อง
อืม
แต่ว่า ก่อนแม่ไปจุดแม่แม่ฝันอยู่บ่ แม่ได้แม่ได้ฝันอยู่บ่งวดนี้
ฝัน อืมบ่บ่ฝันงวดนี้ฝันบ่ฝัน
โอ้
มันนอนบ่ดี
ติ
มันอ่อน
มันหอนมันเอาหลายเตี้ย
โอ้แม่นโอ้มันฮ้อนมันฮ้อนแม่นอีหลี
อือ อ่อนหลายก็โดยนอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นขนาด
อืม
กลางคืนมาก็ได้
ตอนเด็กถูกปูมีซ้ำนี่
มีจุดอันเดียว
มื้อเช้าได้ไปบ่
อือเพิ่นเขาก็ไปเลี้ยงอยู่แต่ว่าบ่จุดอีก
คือ
โอ้
คือขอทีเดียวเท่านั้น
เออเอาเท่านั้นแหล้วว่าซั่นว่าบ่ให้จุดอีกเอาล่ะเอาซั่นเอาจุดหลายเที่ยมันหลายโต
ขอครั้งเดียว อืม
เออมันหลายตัวเฮาอั่น
แต่ว่าอันนี้ก็วนมาวนไปแต่อันเดียวเดะเนาะแม่เนาะ
เนาะ
เอองวดก่อนก็แปดหกหกแล้วงวดงวดวังที่แล้วไป
นี่
คือ
ยายอือจุดเอออันข้อยไปจุดได้สองสี่เจ็ดน่ะ
เออไปซื้อลอตเตอรี่ซะ
เออซื้อ ซื้อลอตเตอรี่
<laughs> แต่ว่าแม่มักตัวใดบาดนี้ในใจแม่กับเลขอ่ามีที่มาของแม่น่ะเป็นจั่งใดเข้ากันบ่
อืม
งวดมันมาห้ากับสอง
มาห้ากับสอง
อืม
อืม
เลขมีที่มา
อืมงวดมันมาสี่กับแปดเดะแต่ว่าข้อยบ่มักข้อยเลยก็บ่เอา
อืม อืม
โอ
อืมบ่มัก
้บอกแปดหนึ่งซ้ำ
เออ
<chuckles>
โอ๊ยสะดอก
เลขมีที่มามางวดนี้มีตัวใดก่อ
มีห้ากับสอง
เพิ่นจับคู่ให้บ่แม่
บ่มาบ่มาตัวหนึ่งก็สิมาตัวหนึ่ง
อืม
ข้อยจับคู่เองแล้ว
ว้าย
เอาห้าสองกับห้าหนึ่งกับห้าสามแหล้ว
มีที่มา
โอ้ติดเออติดห้า
เออ
มีห้ากับสองแม่
ติดห้า
อืม
จับคู่ให้ตัวใดก่อน
เอาห้าสองกับห้าหนึ่งห้าสามนี่ล่ะสามปอง
อืม
ตู้นั้นเรา
แต่ว่าเลขมีที่มาต่างหากเด้อพี่น้องเด้อ
เออลูกเอ่อตู้นั้นเราฝันอยู่ฝันว่าได้อิหยัง
อ่า
เออ
เขาฆ่าหมูซั่น
พ่อเลาฝัน
พ่อ
งวดก่อนเราฝันอยู่เดะเราหั้นบ่เอา
ติ
เออ
<chuckles>
เพิ่นฝันแม่นอยู่
ฝันว่าอิหยังได้ได้ปลานี่ล่ะเออปลาสี่ตัวแล่นมาซั่นเอาแหตึดึกไปใส่ได้ปลาตัวเดียวว่าซั่น
โอ
บ่เอาเดะบัดนี้
้ เข้าเลยตัวน่ะ
เต็มๆตัวนั้น
มันเข้าอยู่แล้วบ่ตีเอาความฝันเรา
เพิ่นฝันแม่นอีหลีเดะเนาะ
โอ
เออ้ บ่ตีเอาความฝัน
แต่เพิ่นไปไสล่ะอยู่นี่
ไปหากล้วยไสบุมา
โอ้ไปแล้วพี่น้องยาก
เพิ่นบอกเพิ่นบอกให้ฟังบ่บาดเพิ่นฝันจั่งใด
งานเลี้ยง
งวดนี้ฝันว่าเขาฆ่าหมู
โอ้
พ่อเป็นตาได้รางวัลใหญ่
หมูน่ะเป็น มนๆว่าซั่นหมูน่ะคือจั่งเป็นผงอยู่น่ะ
อ้าว
อา
เขาฆ่าหมูแทงหมูเลือดฟงขึ้น
ปาดโธ่
ปานอิหยังว่าซั่นแล้วว่าน่ะ
อืม
สอนซุมื้อน่ะฟังอยู่มื้อน่ะ
เลือดหมูฟองขึ้นน่ะ
เออ
เลือดหมูสะ
เลือด
ถูกเพิ่นบ่ล่ะ
เลือด ห่วยเลาว่ามันมันถูกหลังเรือนบ่ว่าซั่น
โอ้
หลังคาเรือนพู้นบ่ว่าซั่นมันขึ้นสูงคือจั่งอิหยังว่าซั่น
โอ้มันพุ่งพุ่งปี๊ดขึ้น
งวดนี้ อืม
อืม
จั่งว่าเลาเลาก็ตีสี่ศูนย์
ฮะ
เลาเอาสี่ศูนย์งวดนี้เลาไปซื้ออำเภอ
สี่ศูนย์
เลามัก
อืม
ส่วนตัวเลา
จั่งใบเออใบลอตเตอรี่ก็สองใบเพราะว่ามันไปซื้อ
อ๋อ
ตามักสี่ศูนย์
โอ้ตายแล้วว่าเถาะเพราะว่าเลาฆ่าแล้วเลาแทงแล้ว
อืม เอาสี่ศูนย์ว่าซั่น
อืม
อืม
เท่านี้ล่ะ เอามา
ป้าโทงวดว่าหันกับฟันแม่น
ผู้ฟันอยู่หั้นบ่ตีเอาว่าซั่น
หันบ่ตีเอา
ว่ามันลางเที่ยมันก็บ่เข้าหั้นนะ
อ่าๆมันเป็นความฝันเนาะ
อืมพิจารณาดู
อืม
อ
เอาพี่น้อง
เออื
ม
งวดนี้ก็สิ
แต่ว่าแม่นี่ส่วนตัวของแม่แปดหกแปดกับแปดหกหกนี่แม่มักคู่ใด
มันบ่เลขสิ
คือมันสิเบิ่นมันแต่ตัวเบิ่น
จั่งว่าหั้นแหล้วเราสิเบิ้น
ทั้งแปดแปดทั้งหกหก
มันเคยเบิ้นอยู่บ่แม่นบ่แต่กี้
แต่ว่าบ่แน่บ่นอนดอกแม่เอ้ยทั้ง
มันเบิ้นงวดบ่ อืมนั่น
อืม
เบิ้นทั้งหามแหละ
ล่ะมันก็บ่แน่เนาะ
เออบ่แน่
<laughs> ลางเที่ยบัดหามติ
เออทั้งเบิ้นทั้งหาม หามดูอยู่เด้
อืม
ปีนี้
ซื้อไว้แล้วล่ะวะอันนี้ก็ได้ซื้อบัดลอตเตอรี่ซื้อ
มันก็มีแต่เลขแปดกับเลขหก
อืมมันมี
อ่า
ไปจุดธูป
เท่านั้นอันนั้นจุดธูปได้เท่านั้นล่ะ
ที่แรกก็แปดหกก็ตรงกันเนาะ
อืม
อืม
คันอยากเบิ้นอยากเป่าก็แปดแปดหกหกแค่นั้น
แยกแยกออกมาก็สิมีอันแปดแปด
อืมนั่นแหล้ว
อืมหกหก
หกหก
เท่านั้นเลยอ่ะ
แล้วก็
น้อย
แปดหก
อืม
ใส่ไว้ตั่ว
ทำนี่มันบอกว่าไม่เลขสามตัวเลย
อืม เออเท่านั้นตั่ว
เนาะมีเลขแปดมีเลขหกไม่มีเลขสองตัวแต่ว่าเลขมันเลขมันซ้ำกัน
อืม อืม ง่ายๆตัว
มันซ้ำกันหั้นแหล้ว
หาได้โชคได้หมาน
ก็ได้ว่ามันหลายตัว
อืม
อืม
โอ้แต่ล็อกเขาก็ยังซื้อแล้วว่าซั่นเนาะ
อืม
อืม
ล็อกแฮ่งหลายลางเที่ยก็ได้
อ๋อเขาก็สิวงให้
อืม
แปดหกหก
อืม
เนี่ยตัวทำอิฐมันแปดแปดหกแปดนี่แหล้ว
อืมที่แรกนี่เห็นที่แรกเด้มันต้องป๊าบที่แรก
เบิ่งมันเป็นไป เออ ไปเบิ่งแล้วมันเนาะไปไป
แปดหกแปด
ปู
สามคนเมื่อวานนี่มื้อก่อนนี่พากันไปขึ้นไปเบิ่งเอ้ามันคือเปลี่ยนเลขบัดนี้ว่าซั่น
มันปูอันเปลี่ยนให้บ่คือจัง
อืม
ว่างหั้นมันมันผิดกัน
โอ
อันซุมซุมไป
้
อืม
เลี้ยงปู่น่ะเถียงกันเถียงอันนั้นอันนี้อยู่หั้นน่ะ
อา
<laughs>
โอ๊ยบาดนี้เพิ่น
ปูก็เลย
อืมเพิ่นว่าเพิ่นว่าปู่ปู่เข้าสิงข้อยว่าซั่น
เฮ็ดเส้นซะติ โอ
ว่าหั้นว่าซั่น
อื้ม
แม่จำล่ะว่า
อื
อ๋อ
บอกจั่งใดบ่ฟังซุมนี้ว่าซั่น
ม
อืม
อืม
ข้อยสูนสูนหลายว่าซั่นจักมือจักอิหยังว่าซั่นฟาดว่าซั่นว่าซั่นงวด้ว่าหั้นก็บ่รู้สึกตัวแล้วมันเป็นมึนๆตึบๆมาจั่งใดบุอือ
โอ ติ
โอ้มันเป็น
ว่าหั้น
อยู่ดีๆก็ได้ติแม่
โอ
อือ้
ก็บ่รู้สึ
ศูนย์ขึ้นแรงแรงอีหลีบาดศูนย์ซุมนั้นล่ะมันมันเว้ากันบ่ลงกันซุม
อืมๆเอาคนมาหลายเท่าใดแฮ่ง
เขาเจ้าเว้ากัน อืม
เนาะมันก็ธรรมดาล่ะ
เพราะมันมีศูนย์นั่นแหล้วว่าซั่นแม่จำว่า
<laughs> แต่ว่าเอ่อเก้าสิบได้ไหมติ
เออเพราะมันเป็นเก้าศูนย์แล้วว่าซั่น
เออ
<laughs>
มีแต่ศูนย์เด้
ศูนย์เออศูนย์แรงหลาย
ปูปูปูกับศูนย์ติปูกับ
ศูนย์แรงว่าซั่นอือ
อืม เอางวดนี้อย่าพลาดครับผมเนาะสำหรับแนวทางของแม่ยาม
ลองเบิ่งเด้อ
อืม
เนาะ
เราก็มันก็คือว่าล่ะมันสามงวดสี่งวดแต่เรียงกันแต่ปีใหม่มานี่เราก็เราบ่หว่างหนึ่งหั้นล่ะหว่างหนึ่งเพิ่นมาเข้าอั่นใบลอตเตอรี่
อืม ถือลอตเตอรี่ซะ
อืม
เอาพี่น้องเอาเอาคุณแม่จับให้เนี่ยเลขมีที่มากับเลขอ่าเลขทูปปู
อ่าพิจารณาเอาอันสี่ศูนย์ของตา
อืมเอา
ของตาเพิ่นฝัน
เออของตา
ตาไปไปงานเลี้ยงอยู่งานเลี้ยงหลาย
แม่นอยู่เด้พี่น้องเด้อ เออ เพิ่นฝันว่าได้ขาหมูพี่น้องเลือด
อืม โอ้
พุ่งกระสูดเลยเพิ่นว่า
ว่าจะสั่นล่ะ
อืม
เอาขึ้นไปนำเอาเทิงใบลอตเตอรี่เทิงอันนั้น
อา
โอ้ลอตเตอรี่เพิ่นก็
ลอตเตอรี่เก็บไปแล้ว
จัดแล้ว
จัดแล้ว
นะคะ
แดงจึงครึ่งเลยตีเลือดเตะ
เออ
ปาดโทษ
พิจารณาดูพี่น้อง
การว่า
ใช้วิจารณญาณใน
หามันแม่น
อืม
การรับชมนะคะ
มันก็บ่แน่นอนคือว่าอิ
ค่ะ
อืม
หยังก็ได้
แม่น ๆ ๆ
อืม
เอาเพิ่นฝันจังใดเพิ่นก็แปลมาสั่นพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าส่วนสำหรับพ่อแม่พี่น้องสิมักนำบ่มักก็พิจารณาเบิ่งเอา
อืม
เนาะ
นั่นล่ะเอา
ให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อในการเสี่ยงสลากกินแบ่ง
เป็นแนวทางอะ ขอให้โชคดีผู้คนน่ะ
รัฐบาลนะค
อืม
นะให้ถูกแหน่
ะ อา
อืม
ให้เฮงด้วยกัน
อยู่ไสอยู่กรุงเทพเขาก็เห็นว่าซั่นเห็นคลิป
โอ
อื้
เจ้าว่าซั่นโอ้
ม
<laughs>
อ่ะก็
ก็ไปไกลแท้เนาะบัดว่าซั่น
ก็สิลูกหลานแหล้วเนาะ
เออลูกหลานล่ะ
อ้าว
ลูกหลานซุ
คือย่าแท้ว่าซั่นเขาว่า
เผลอๆเขาเจ้าก็สิลงมาสงกรานต์นี่ก็สิเต็มเฮียนอีกละ
เออ
เตรียมตัวเขาจัดให้อีกเลยที่มื้อแลงมื้อใดเขา
อืม
เออนั่น
จะเลี้ยงกันอีก
ที่
แหละเลยว่า ฟ้าวมาหาแม่ก่อนว่าซั้น
นั่นแหล้ว เพราะว่าเห็น
อันซุมนั้นซุมอยู่เมืองนอกเขาส่งเงินมาให้จัดเลี้ยงพี่น้อง
โอ้ โอ
จ้ะ
อืม้ลูกหลาน
ดีจังเนาะ
อาเฮงๆนะคะ
นำกันเออทั้งลูกสาวอีเฮียนล่ะ
อ่าอ่าตามนั้นกับพี่น้องเนาะ
สามสี่คนแต่ลูกแต่หลานอยู่พุ่นน่ะ
ขอให้เฮงๆปัง
เขาจัดเงินเขา โอนเงินมาให้แล้ว
โอ้
ๆอ่าสำหรับแม่ยาม
อืม
เลี้ยงฉลองก่อนเลขออกพี่น้อง
แต่ว่า ค่ะ แต่ว่าตาได้เม็ดเดียว สี่ศูนย์
อ่า
อืม
<chuckles>
แต่ว่าขาดเลยเด้เพราะว่าเพิ่นแท่ง
เออ
อืมว่าแพง
เลยเด้แท่งหมูเลยเด้พี่น้อง
แพงสั่นจักมันสิแม่นบ่แม่นสั่น
อยู่อีกติ่งเลยเด้
อา แม่
เนาะเอาตามนั้นครับผมเนาะ
ฮะ
อ
เอาโชคดีทุก
ขอให้
า
ผู้คู่คนเด
เฮงๆปังๆครั้บผ
อยังวะงวดสิมาบ่ถือกันหนึ่ง
ม